ใครแพ้ใครชนะ แพ้ก็ไปจับเอวหลาน นี่เป็นผู้นำเป็นหัวแถวไปหาคู่ต่อสู้หาคู่ต่อสู้ หาคู่ต่อสู้ มือห้ามขาดกันมือห้ามขาดจากเอวจับไว้นะครับเตรียมตัวขยับเอาไปซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเอาใครขวางหน้าเอายิงชิ อ้าวเราหาคู่แข่งขันหาคู่แข่งขันหาคู่แข่งขันเร็ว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 ทีมนี้เอาสักทีมไหมมาเร็ว มีคู่ นี่ไงคู่แข่งขันเราจับเอวไว้จับเอวไว้ ยังครับยังไม่ถึงรอบสุดท้าย ใครที่เป็น The Winner Team จะมีคะแนนรวมนะครับมีคะแนนรวมของทีมนั้นเตรียมตัวเจออีกคู่ไหม มีคู่ไหมไม่มีเอาทีม ThinakornTour มาเป็นทีมหน่อยเร็วมาคู่แข่งขันหน่อย มาทั้งทีมเลยมาทั้งทีมเลย เร็ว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 จับเอวมาจับเอวมา เร็ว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 เตรียมตัวนี่คู่แข่งขันเรานะจับเอวจับเอวจับเอวอ้าวซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาอ้าวข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าอ้าวใครกลางหน้ากระเป๋ายี่ชุบ เร็ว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 
อันนี้เรื่องจริงไม่อิงนิยายนะงวดนี้ ก็คือจะทำอย่างนี้ สีแต่ละสีเนี่ยที่แบ่งมาเนี่ยนะมันเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินกองกลางเอาแบ่งกันจริงเนี่ย แบ่งกันจริงๆเลยได้ปุ๊บไม่เอาคืน ได้ปุ๊บได้เลยทีมไหนได้ได้เลย หลวงพ่อพระไสยก็ทีมไหนที่ได้ที่หนึ่งนะจับฉลากเอาเพราะว่าจ่ายเอามันหาไม่ได้มีตังก็หาไม่ได้ ทีนี้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยจะได้จับหลวงพ่อพระไสยดูก่อนว่ามีกี่องค์แต่อันดับหนึ่งได้จับมากที่สุดแล้วก็ได้เงินมากที่สุดโอเคชัดเจนเนาะอันนี้คือของจริงนะ ไม่มีบอกว่าเอาเงินกองกลางไว้แล้วมาคืนไม่เอาจ่ายจริงๆสดๆได้แล้วก็แบ่งกันไปเลยมันถึงมัน โอเคเนาะ
เตรียมตัว มือห้ามขาดจากการจากเอวเอาไหนคู่แข่งขันคู่แข่งขันโอเค เอาละ ทางนู้นปัดหางไปทางนู้นหน่อยครับปัดหางไปทางนู้นหน่อย ปัดเร็วลู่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  คู่แข่งขันเอาละตอนนี้เราเหลือ4ทีมแล้วจับเอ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 วเตรียมตัว ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเอ้าข้างหน้าไอ้ยะข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเอ้าไก่ขวางหน้ากระเป๋ายี่ชุบ ชุบชุบ คนแพ้ไปจับเอวคนแพ้ไปจับเอว หัวแถวหัวแถว หัวแถวมานี่หัวแถวจ๋ามาทางนี้มาทางนี้หัวแถวหางแถวบิดหางแถวบิดหางแถวบิด มา เร็วเร็วเร็ว หันหน้าเข้าหากันแล้วเตรียมตัว โอเคโอเค เตรียมตัวโอ้โหทำไมมันยาวอย่างนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โห ทีมนี้เมื่อกี้ชนะใช่ไหมเมื่อกี้ชนะขอสลับ
อาจารย์ครับมีข้อแม้ด้วยใครไม่เข้าไปเล่นเกมกิจกรรมเนี่ยไม่มีสิทธิ์จับรางวัล
ไม่มีจับ นี่ครับมา หนูขยับ นอกจากมีสิทธิ์จับรางวัลแล้วนะครับได้เงินรางวัลแล้วเรายังมีคะแนนสะสมของทีมด้วยนะโอเคอาจับเร็ว ต่อไปนี้ the final round final round โอเค three time นะ3ครั้ง ชนะ3 3 2ใน3โอเคไหมโอเคเตรียมตัวซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเอ้าข้างหน้าไอ้ยาข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าไก่ขวางหน้าเอาเป่ายิงชุบ เดี๋ยวทีเดียวทีละ ช้าช้า โมคะโมคะโมคะ เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นๆทีละรอบทีละรอบถ้าใครชนะก็สะสมนะครั้งที่1ครั้งที่2ไปโอเคไหม <laughs> ขอเปลี่ยนหัวหน้า เอาละว่า หัวหน้าเปลี่ยนไหม Change the leader โอเค leader new leader อ่ะปรบมือ leader หน่อยจับเอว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 นะ ตากล้องครับถ้ามาถ่ายรูปมุมนี้จะสวยมากเลยครับตากล้องเพราะมันจะเห็นภาพงานของเราเป๊ะเลยมาเลยครับนี่มุมนี้มุมนี้ นี่ครับออกข้างนี้เลยอ้าวข้างนี้เลยได้เอาเตรียมตัว ตามไปนะซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาข้างหน้านี่อยากข้างหลังเอ้ยข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเอาไก่ขวางหน้าแล้วก็เป่ายี่โช รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเท่านั้น นำไป1คะแนน1-0 1-0คนเยอะรวมพลังหน่อยคนเยอะ โอเคไหมโอเคไหม รวมพลังหน่อย เอาละ โอ้โห ชื่ออะไรครับ วัดครับ วัดนะครับวัดไหน วัดฒนานะ ชื่ออะไรนะ น้องท็อปกับน้องวัดนะครับโอเคไหม โอ้โหร่างกายกำยำพร้อมที่สู้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห โอเค เตรียมตัว3 4ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเฮ้ยอย่าข้างหน้าเฮ้ยข้างหลังเฮ้ยข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเอาไก่วางหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบ มาทำไม แพ้ไปแล้ว อ๋อ เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งสำหรับผู้หญิงใช่ไหมโอเคเอาเตรียมตัวซ้าย ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเฮ้ยข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเอาไก่กลางหน้าแล้วก็เป่ายิงจุบ ยิงจุบ เปลี่ยนป่ะเปลี่ยนป่ะผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงมาผู้หญิงมา ผู้หญิงมาเร็วผู้หญิงเปลี่ยนผู้หญิงไหมผู้หญิงผู้หญิงข้างหลังข้างหน้า มี ขอจิตวิญญาณหน่อยนะ ขอวิญญาณไม่ใช่เอามาแต่ไส้นะขอวิญญาณนะครับซ้ายขวาขวาแล้วไข่ขวางหน้าแล้วก็เป่ายิง โอ้โห สงสัย <laughs> เมื่อไหร่ถ่านจะหมดวะเนี่ย ไม่มีถ่านหมดเลยนะสุดยอดเอาเสมอนะเดี๋ยวเสมอกันอยู่ เสมออยู่เสมออยู่อ้าวรอบชิงรอบชิงฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงขอผู้หญิง ขอผู้หญิง ขอผู้หญิงค่ะ เอาแม่มา แม่มาเลยตัวแม่เลย โอ้โหนี่เทียบปอนต่อปอนแล้วยก กล้ามมาเอาเตรียมตัวเอาซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยว ดูจะมีความเป็นส่วนตัวมากเลย จับเอวจับเอวน้อง มัน จะได้ส่งพลังมาแค่หัวหน้าทีมเราโอเคไหม สู้หลานไหวไหม สู้ไหว สู้คุณยายไหวไหมลูก โอเคอ่ะซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาเอ้ยข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าไอ้ไก่ขวางหน้ากระต่ายยิงชุบ เย้ เราควรจะแสดงความดีใจ เตรียมแสดงความดีรับพลังรับพลังรับ รับพลังรับพลังอ่ะหันหน้าแบมือรับพลังแบมือรับพลัง
พายเรือกันไปหลายคนเห็นคนสองคนจับเข่าคุยกันเอาสองคนครับสองคนสองคนสองคน สองคนสองคนสองคนนั่งทำท่าจับเข่าคุยกันเอาใครไม่มีคู่มีรางวัล ใครไม่มีคู่มีรางวัลเอาใครไม่มีคู่มีรางวัล ดูพี่เบอร์ดูพี่เบอร์ดูพี่เบอร์ นั่งจับเข่าคุยกันสิครับนั่งมองทำไมคุยเรื่องอะไรก็ได้คุยนะคุยแล้ว คนนี้ไม่มีคู่ โอ้คนนี้ไม่มีคู่เราได้แล้วคนหนึ่งครับ เราได้ตัวแทนแล้วคุณใครไม่ออกมามีรางวัลเอารอบต่อไปลุกขึ้นครับไปเปลี่ยนวน พายเรือกันไปหลายคนนะพายเรือ ไปสายคนเห็นคนสามคนเอาหอยชนกัน หอย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพท่าหอยชนกันนะครับเราจะเก็บภาพท่าหอยชนกัน ไม่ใช่ผู้ชายก็มีหอยได้หอยยังไงครับ หอยแบบนี้ เรามีหอยแบบนี้ หอยใครไม่มีหอย ทำท่าหอยปั่นนมปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นเอาปั่นไข่ปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นเอาปั่นนมปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นเอาปั่นไข่ปั่น โอเคปรบมือครับ คู่ที่สองไปแล้วเหรอครับ คู่ที่สองยังหานมอยู่ คู่เมื่อกี้ชำนาญใช่ครับรู้สึกว่าจะมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ แกเล่นปั่นทั้งไข่ทั้งนมไปพร้อมๆกันเลย
ใหญ่ดีเนาะ
โอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ดี
โอเคพร้อม
ตรงนี้ว่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม 3 4เอาปั่นนมปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อย ใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นเอ้าปั่นไข่ปั่น ยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อย
การพบการเสียวไข่ของกันและกัน
เดี๋ยวเราดูท่าสาธิตปั่นไข่นะครับเรามาดูท่าสาธิตปั่นไข่ ปั่นไข่ปั่นยิ่งปั่น เอาพร้อมพร้อมพร้อมอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเอา3 4เอาปั่นนมปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นเอาปั่นไข่ปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่นยิ่งอร่อยยิ่งปั่นยิ่งปั่น โอเคปรบมือครับ พายเรือล่องลำนาวาล่องลำนาวาเห็นหอยปูปลาแบกไป พายเรือกันไปหลายคนจ้าพายเรือกันไปหลายคนเป็นพ่อแม่ลูกสี่คนนั่งอยู่ด้วยกัน ใครมีพ่อจริงๆใครมีแม่จริงๆนั่งด้วยกันเลยนะครับ ใครมีพ่อจริงๆใครมีแม่จริงๆพ่อแม่ลูกนะครับ เอาใหม่พายเรือล่องลำนาวาเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือล่องลำนาวาเห็นน้อยปูปลาว่ายเวียนวนพายเรือล่องลำนาวาเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปหลายคนจ้า พายเรือกันไปหลายคน เห็นคนห้าคน ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำอะไร เห็นคนห้าคนเท้าห้ามติดพื้น เห็นคนห้าคนเท้าห้ามติดพื้น ก้นติดพื้น ก้นติดพื้นแต่เท้าห้ามติดพื้นก้นติดพื้น ก้นติดดินเท้าห้ามติดพื้นนะครับก้นติดดินเท้าห้ามติดพื้น เรามาดูตัวอย่างแนวคิดที่ดีกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เด็กๆรู้สึกว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับอาจารย์ คำสั่งเราบอกว่า5 คนใช่ไหมครับ ท่านี้ได้ครับท่านี้ได้ท่านี้ได้
เป็นผู้นำที่ดีเป็นตัวแบบที่ดีตรงนั้นเหนื่อยใช่ไหมแบบนี้เป็นไงบ้างครับแบบนี้เป็นไงบ้างคุณดอง ไม่เหนื่อยเอ้าเอาขาพาดเก้าอี้ได้เลยทุกคนเร็ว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  เร็ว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  ไม่กลัวเพื่อน กลัวไม่กลัว ไม่กลัวทราย พายเรือล่องลอยนาวาเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปทุกคน พายเรือละกันไปทุกคนเพื่อนรุ่นสี่ทุกคน เอาหัวชนกัน หัวชนกัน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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเอาหัวชนกัน ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน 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 ทุกค
ทุกคนครับ
ที่จะหากินกันอยู่แถวนี้
ทุกคนเข้าไปเลยครับ
ทุกคน นี่เยี่ยมมากดี เร็ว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  เร็วเร็วเอาพื้นที่ให้เพื่อนบ้าง ระวังทรายเข้าตาระวังทรายเข้าตา ระวังทรายเข้าตา ระวังทรายเข้า
เพื่อนรุ่นจริง รักกันตลอดปี ตลอดไป เยี่ยมครับเยี่ยม
อะไรเสร็จแล้วบ้างครับ
สีไหนสีส้มเสร็จแล้วสีส้มเอาสีส้มโชว์พลังทีมครับ3 4เพื่อนรุ่นสิงรักกันตลอดปีสามัคคีตลอดไปเย้ สีเขียวเสร็จหรือยังครับ เรียบร้อยอ่ะสีเขียวพร้อม 3อ๋อรู้อ่ะ มีสำรอง สีฟ้าก่อนอ่ะสีฟ้าก่อนเอาสีฟ้าพร้อม3 4
ทางเบียร์ผู้หญิง นะ สลานั่นนี่ กินเดียวกัน
เพื่อนรุ่นสิงรักกันตลอดปีสามัคคีตลอดไปเย้ สีเขียวสีเขียวสีเขียวอย่าให้แพ้นะครับสีเขียวอย่าให้แพ้ พร้อม พร้อม3 4